กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ ประจำวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม รวมถึงในด้านของการติดตาม ภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุทั้งสองลูกที่จะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยลูกไหนบ้าง และบริเวณพื้นที่ใดบ้าง ที่จะได้รับผลกระทบกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย สำหรับบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-14 องศาเซลเซียส และบริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนแค่บางพื้นที่เท่านั้น ส่วนมากจะมีฝนทางตอนล่างของภาค ในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ 10 ธันวาคมมีเมฆเป็นบางส่วน มีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 15-20 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย อากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามา ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของภาคกลางนะครับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 10-11 ธันวาคมมีเมฆเป็นบางส่วน มีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 19-22 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-33 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 10-11 ธันวาคมมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน มีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในด้านของบริเวณภาคใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันก่อน ทางตอนบนของภาคจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน รวมถึงจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างของภาคในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณที่ตก คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝน 10% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีอากาศเย็นรวมถึงจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-34 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูก ซึ่งนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำลูกแรกที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศมาเลเซีย จะทำให้บริเวณประเทศมาเลเซีย รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกหนัก โดยนะครับจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางส่วน ในวันที่ 13 ธันวาคม โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง และหลังจากนั้นนะครับวันที่ 14 ธันวาคม กลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นจากฝนเล็กน้อยจะเป็นกลุ่มฝนปานกลางเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ 16 ธันวาคมจะเริ่มมีกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่างและวันที่ 17 ธันวาคมจะมีฝนตกหนักตั้งแต่บริเวณนครศรีธรรมราชลงมานะครับจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส 18 ธันวาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและหลังจากนั้น 19 ธันวาคมกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนตัวนะครับจากบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันโดยจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศมาเลเซียลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันต่อไปนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวตั้งแต่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป จนถึงในช่วงวันที่ 19 ธันวาคมนะครับต่อเนื่องไปเลยจะทำให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนตกหนักมีฝนปานกลางส่วนภาคใต้ทางตอนกลางจะเน้นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมนะครับตั้งแต่ 13-19 ธันวาคมก็ขอให้เตรียมตัวนะครับและติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศจากช่องเตือนภัยพิบัติอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกนะครับที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุลูกใหญ่ซึ่งนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์โดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมจะทำให้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนกลางมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะครับขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 16 จนถึง 17 ธันวาคมและหลังจากนั้นในด้านของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพายุโซนร้อนในระยะต่อไป จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่ 16-17 ธันวาคมและหลังจากนั้นคาดว่าจะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนามทำให้บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางมีฝนปานกลางถึงหนักเกิดขึ้นรวมถึงในบางส่วนของในด้านของตัวพายุก็จะเคลื่อนที่เข้าปกคลุมบริเวณเกาะไหหลำในระยะต่อไป ซึ่งทิศทางในระยะต่อไป จะเป็นเช่นไร ขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศจากช่องเตือนภัยพิบัติอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องซึ่งในระยะต่อไป จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศใดบ้าง หรือจะสลายตัวจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็น ที่แผ่ลงมาปกคลุมในระยะเวลาดังกล่าว ก็ขอให้ติดตามในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ทางช่องเตือนภัยพิบัติจะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีเมฆครึ้ม มีอากาศร้อน มีอากาศเย็น หรือมีหมอกกันบ้างไหม บริเวณภาคใต้ บริเวณพื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนอง บริเวณพื้นที่ไหนยังไม่มีฝน มีเมฆครึ้ม มีลมกระโชกแรง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร